สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับน้องครีมนะคะ น้องครีมเป็นช้างของน้องแก่นนะคะ เป็นน้องสาวแท้ๆของบรรณานะคะ ซึ่งตอนนี้ช้างเขาอยู่ที่พัทยานะคะสวนประเพณีไทยนะคะ ซึ่งสวนที่นี่ก็ประสบปัญหานะคะโรคระบาดเหมือนกันนะคะ ทุกสวนที่อยู่ที่พัทยาหรืออยู่ตามจังหวัดต่างๆนะคะ ก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ ครั้งนี้นะคะ น้องครีมก็ยังไม่ได้กลับไปสุรินทร์นะคะ เพราะว่า ตอนแรกก็นึกว่าสถานการณ์จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าดูแล้วสถานการณ์ก็ยังไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเปิดปางเมื่อไหร่นะคะ แล้วน้องครีมก็จะกลับสุรินทร์เร็วๆนี้นะคะ ประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ หรือไม่ก็ช่วงปิดเทอมนะคะ น้องครีมก็จะกลับบ้าน มีน้องครีมหลินหลินโดโด นะคะแล้วก็อีกเชือกหนึ่งนะคะ ที่จะต้องกลับบ้านนะคะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องครีมด้วยนะคะ น้องครีมเจ้าของช้างเขาก็มีช่องของเขานะคะ ชื่อช่องว่าหลินหลินน้องครีมแฟมิลี่นะคะ ภาษาไทยนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะ ไปติดชม ติดตามติชมนะคะ คลิปของน้องได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บอลน้องบอลน้องบอก
บืนแล้ว
อาครีมน้องครีมนี่แม่มีอะไรมาให้กินเอ่ยของอร่อยด้วยครีมนี่ จ้ะ กินไหม ถ้ากินทำยังไง
ชอบเหรอ น้องครีมชอบเหรอ
ฮะถ้ากินทำยังไงคะ สวยก่อนถ้ากินทำไง ครีมอะยังไม่เห็นของ
ยังไม่เห็นใช่ไหม
ตันตันแต่นี่ทำไงสวยก่อน
อุ้ย เฮ้ย
<laughs> อาการเปลี่ยนไปเลยค่ะสวยดีๆย่อด้วย
เอ๊ะ
ย่อย่อมาย่อย่อ โอ้ไม่มีเสียงเคี้ยวสับปะรดอยู่อ่ะเอาไหมย่อสวยๆโอเคกินไหมงอนละกินไหม จ้าสวยๆก่อน ย่อขาด้วยย่อด้วยขาน่ะย่อ เค็ม
งอนแล้วงอนแล้ว
จ้าไหมจ้าไหม
กินข้าวอิ่มแล้วหนูไม่ง้อสับปะรดก็ได้นะคะ
เอาไหมไม่เอาคืนแล้วนะ เอาไหมเออโอ้ไม่สนใจอ่ะ คืนนะงั้นสวัสดีสวยๆย่อขาด้วย เสียงไม่ออกไงเสียงอ่ะเสียงด้วยอ๋อ
เอ๋
อ่ะโอเค เอาปากเอาปากก่อนเอาปากก่อนเอาปาก
ของอร่อยของครีมเลยล่ะ สับปะรดอ่อนๆนะคะ
ทุกคนทั้งพี่ครีมน้องครีม
กินเด้อ
ไม่เอา
ขึ้นข้างหลังได้เหรอลูก
ได้จับหางแล้ว
ฮะ
จับหาง
แล้วพิมพ์ก็ยกขาไป
หรือเคยเหรอเคยขึ้นเหรอระวังระวังครีมขี้ใส่นะ ว่าครีมขี้ใส่นะลูก
ขั้วกันนะนี่สอง
ไอ้หน้าไปไกลๆ แม่ก็คือสี่เหมือนเลย
เอาไม่อุ้มไม่ไหว หนูโตเป็นหนุ่มแล้ว
บอกว่าโอ้โห
ไอ้นางทองเตระบอสพาวแบงสายโกกี
โทรแล้วไปรับไปพี่โทรทำไม
ตัว
ก็ได้แอจีวะเนาะ
ปกติจีเออ
มีตัวบ้างมีตัวบ้าง เราก็ไม่กลัว เอา จ้าสมมติถ้าเกิดพี่ปอนบอกว่าเกิดมึงแพ้มึงต้องเอารหัสนี้ไป
เอาน้องลงมาให้แล้วเนาะ
ถ้าเกิด
เอามา
มึงชนะมึงต้องเอารหัส
อ้าวฟานน้อยฟานน้อยสองคนอ้าว ฟานน้อยสองคน
พลัง
หางหนูนะที
เพราะมันโหดเกินไป
นู่นไปเล่นกับพี่หมวยนู่นกินไปไป
พี่หมวยเล่นกับ
ห้ากินกับหมวยฮะเอาข้าว
ครีมหน่อย แม่ควานจะได้ทำความสะอาดให้เสร็จ
ข้าวอะไรไปทางนู้น
ข้อไหนอ่ะ
ข้าวในหม้อก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะแรงอ่ะ
ไอ้ตี มันมองไม่เห็น
เฮ้ย เตะแรงอ่ะ
โอเคฟาดหางเลยนะ
น่าก็อยากจะช่วยแม่นั่นอยากจะช่วยค่ะ
จะช่วยไปเก็บ ไม่ต้องช่วยหรอกค่ะครีม ช่วยให้ไม่เสร็จมากกว่าฮะน้องอยู่ไหนเนี่ยน้อง
อันนั้นพูดหายหนึ่งนะเฮ้ย
ให้กูมาหนึ่งไหนกูมาหนึ่งก็แนนไปให้ป้ายเหรอไปน้องมานี่มาน้องพอแล้วเดี๋ยวไปมันจะเตลิด เออให้มันเริ่มเล่นแล้วมีคนเล่นมันก็เล่นมานี่เลยเอามามาพาน้อง
กูจะนั่งเอาครีมจะนั่งอ่ะ
โอมานี่อม
อยากจะช่วยอ่ะน้องครีมอยากจะช่วยอ่ะ
มา น้องพี่หมัวข้าวมาป้อนแล้วเยอะไหม
เอาครีมกินข้าวเหรอ
ให้กินนั่งลงดีๆนั่งลง
เอ๋เห็นของกิน โอ้ย เห็นของกินจะนั่งลงขอกินดูขอกิน ขอกินใหญ่เลยโอ้ยดูอ้อนดูอ้อน มันดูอ้อน
นั่งลงก่อนทีมเดี๋ยวนั่งลงดีๆ
เอ๊ะ
นั่งลงดีๆมานั่งลงตรงนี้
ตกลงเธอจะนั่งตรงไหนเอ่ย
นั่งตรงนี้ดีๆมานั่ง
ฮะ
มานี่มานี่นี่
ทางนี้บ่
ปิด
เอ๊ะดูเขาอ้อนดูเขาอ้อน โอ้ยหิวข้าวขนาดอ้อนโอ้ยดูดูดู
เอามา
เอ๊ะ
มา สวยๆเลยจ้า เต็มเลย ยอดอะไรเลย
ไหนกินอะไรอ่ะ
กินนี่ค่ะกินข้าวนะคะ
อ้าว
เหมือน
น้องมังกินข้าวเหรอคะ
กินข้าวเหมือนคนเราเลยค่ะสวัสดีสวยๆนั่งลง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 ก่อน
ต้องมีแกงไหม เอ๊ะ อาการนะ
กูบอกว่าพี่เล่นกับใครอ่ะ
นั่งลงดีๆว่ะ นั่งลงเลยจะได้กินดีๆ
อาการอยากกินข้าว
สวย
ไหนจะนั่งท่าไหนเอ่ย นั่งท่าไหนเอ่ยนั่งท่าไหนเอ่ย
นั่งลงว่ะนั่งลงไหมไม่นั่งก็สวัสดีสวยๆย่อสวยๆด้วย
เอาเห็นไว้ก่อน
ย่อดีๆ
ใคร
เอ๊ะ
เอ้า
โอ้ก็กินข้าวเก่งเนาะ
เก่งค่ะ
โอ้กู
เต้นก่อนเต้นก่อนจะได้กินยกขาเต้นเลยเต้นสับขาเทมยกงวง
ไหน ไหนเต้นยังไงเต้นยังไง
ตั้งแพ้พี่วัน
ขึ้นด้วย เทม
ดึงเต้นกันนาง
เต้นเต้นเต้นก่อนยกขาขึ้นขา
มีมัดจวงแน่ละนาง
เต้นเต้นเต้นขาขาโยกก่อนโยกเต้นเต้นเต้นดีๆเต้น
ไหนเต้นหน่อย
ดึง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 
เอ๊ะ เฮ้ย แค่นั้นเองอ่ะแค่นี้เองนะ
สวยๆก่อนสวยก่อน
ฮะ
มาลายอ่อนจานเนี่ยไปทีมเต้นนะดึงดึงดึงเอาเต้นก่อนดึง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 ทีมเต้นก่อนเต้นก่อนไม่ให้นอนเต้น
โอ้ ไม่เอาอ่ะ
ใส่ท่าหนึ่งทำอีกท่าหนึ่งนะคะ
ไม่เอาอ่ะจะทำท่านี้อ่ะ หิวอ่ะหิวอ่ะ หนูหิวอ่ะแม
จุ๊บก่อนจุ๊บไหมจุ๊บไหม่จุ๊บไหมจุ๊บก่อนจุ๊บแก้มสวยๆนี่ แก้มจุ๊บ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 ดีๆ จุ๊บดีๆจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เหม็นหรือเปล่า <laughs> จุ๊บก่อน สงสัยเหม็นแม่ควาน สองมือกอดกันสวยอ่ะกอดก็พออ่ะไม่จุ๊บก็กอด กอดสวยก่อนครีมกอดกอดดีๆกอดกอดกอดรักกัน ทำไมถึงไม่นั่งลงอะครีม ฮะ นั่งลงไหม นั่งก่อนไหม ฮะ นั่งลง นั่งดีๆนั่งลง
ท่านั่งท่าอ้อน
อ่ะ
ช้างอะไรอยากกินข้าวอ้อนจนดู โอ้ย อ้อนจะกินข้าวอย่างเดียวเลยนะคะ
สวยๆมาอีกอาปากสูงๆอาปากสูง
หนูหิวข้าวอ่ะแม่
โอ้
ขอกลับได้ไหมกลับหนูไม่กินอะไรนะหนูจะกินผัดผัก
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะกินข้าวอย่างเดียวก่อน มาเร็วลุกเลยจังอาปากสูงๆอาปากก่อน อาปากอาปากอาปากสูงๆอาปากสูง
เฮ้ย
อ๋อหมดแล้ว ไอ้มันใส่ไอ้ <laughs> ช่วย
เนาะอุ้ยไล่ไก่กินไปด้วยไล่ไก่ไปด้วยนะคะเอ้าไก่มารอกินข้าวดิ
อ่ะเจาะจ้าสวยๆดิ ยังไม่จุ๊บกันเลยเด้ครีมยังไม่จุ๊บกันนะ จุ๊บก่อนจุ๊บนี่นี่ตรงนี้นี่นี่เอาตรงนี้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 สวยๆสวยก่อนจุ๊บนี่จุ๊บนี่จุ๊บนี่ก่อนเดี๋ยวได้กินจุ๊บก่อนจุ๊บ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  ไม่จุ๊บค่ะสงสัยจะเหม็น พอยัง
เสร็จแล้ว
เยอะแล้วนะครีมเยอะแล้วนะ แอะเบละ เบละ งั้นจ้าสวยๆถ้าอยากกินอีก ย่อขาด้วยย่อสวยๆย่อดีๆย่อมาย่อสวยๆ เออ พอแล้วนะ ยังอีกเอาอีกนะ ฮะ เอาอีก
อันไหนเต้นเต้นนะ
เต้นก่อนงั้นนะถ้าเอาอีกต้องเต้นก่อนยกขาสลับขาเต้น เต้นดึงดึงดึงเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนดึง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 เต้นเต้นเต้นยก
ปังกวาดอีนาง
ดึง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 เต้นก่อนเต้นก่อนเต้น
ไม่นะ
ยังพะวงไก่อยู่ฮะไก่เยอะ
เฮ้ย
เต้นดิ ไม่ยอมไม่เต้น
เฮ้ย งอนอ่ะไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะหนูไม่ยอม หนูไม่เต้นอ่ะแม
หนูจะกินอย่างเดียวงั้นจ้าสวยๆก็ได้อ่ะยอมหนูยอมอ่ะ
่
ย่อขาด้วยลูกย่อเอาสวยๆย่อสวยๆย่อกว่านี้ย่อขาหน้า อ่ะ เนาะ ดีแล้วทีนี้ของจริง
อ่ะน้องมา
ให้ไก่กิน นะ ดีแล้ว
เป็นยังไงคะแม่ควานน้องครีมเขาชอบกินข้าวเหรอคะ
ค่ะกินเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
กินสลับกับผักผักเขาก็คือพวกอาหารพวกใบหญ้า
อืม
มีต้นสับปะรดเอยต้นหญ้าเอยเราต้องกินสลับกันค่ะ
ปกติให้เขากินข้าวแบบนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะเกือบทุกวันเลยแหละ
อืม
พอแล้ว
อุ้ยอยากกินอีกอยากกินอีก
พอแล้วเอาคำหนึ่งที่ให้ไก่แล้วนะเยอะแล้ว
เวลาเขาอยากกินเนี่ยเราสั่งให้ทำอะไรก็ทำได้หมดเลยใช่ไหมคะนี่
โอเค เละอันนี้ให้ไก่ แบ่งกันกินทีมแบ่งกันกิน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยอมให้ไก่หมดแล้วหนูไม่ยอม อ้าวให้ไก่หมดแล้วครีมบอกว่าหนูไม่ยอม
น้องมาทางนี้น้อง
อุ้ย <chuckles> ว่าไอ้อ่านมัน
เออ
ทำไมนั่งรอทำไมด้วยนะ รอกันที่ไหนนะ โอ้ย
น้องมานี่เลยนะ เหมือนจะหวงของกินหรือเปล่า
หวงของกินค่ะไก่แย่งกินหมดแล้วหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม เอาก็พี่ครีมกินเยอะแล้วนี่ก็แบ่งไก่บ้างสิ โอ้ย
เทียบ มาพาน้องมาเล่นทางนี้เดี๋ยวแม่พาไปซื้อของ
อ้าวอ้าวอ้าวอ้อนแม่อีกแล้วอ่ะจะเอาอะไรอีกอ่ะครีม หืม เอาอะไรอีก
เอา